สวัสดีครับในนี้เป็นกระเป๋า MetaMask นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นรูปหัวสุนัขนะฮะเดี๋ยวผมลอง นี่นะครับ เหรียญ WMS ของเรารองรับได้หลายกระเป๋านะฮะตัวนี้ก็รองรับนะ นี่นะ คอย 98 แล้วก็ จะแนะนำ MetaMask ก็แล้วกัน MetaMask นี่จะมีผู้ใช้งานเยอะเยอะมากๆครับพอๆกับ Trust Wallet นะครับ แต่ว่าวิธีการเพิ่มเหรียญมันจะไม่เหมือน Trust Wallet นะค่อนข้างจะมี ซับซ้อนหน่อย การเปลี่ยนเครือข่ายก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันนะครับ เดี๋ยวนี้ผม ตอนนี้ผมของผมอยู่ที่หน้าSmart Chain นะครับ Smart Chain อยู่แล้วนะฮะลองคลิกดูนะ เขาจะใช้โลโก้นี้นะครับ Receive นะ มันก็จะเป็น OX 0x นำหน้านะฮะ ก็จะเป็น Smart Chain นะ แต่ว่าโลโก้มันจะเป็น BNB นะ เหมือนกับไอตัว BP2 นะ แล้ววิธีเปลี่ยนเครือข่ายนะฮะ ตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่ใต้คำว่า wallet นะครับ บังเอิญผมอยู่ที่ Smart Chain อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนเครือข่ายเราจิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งเนี่ยผมก็จะมีเครือข่ายนะครับ เนี่ย บางท่านอาจจะอยู่ที่Ethereum นะ Ethereum ก็คือตัวนี้ตัวบนเนี่ย main network นะ แล้วก็ Smart Chain นะ Smart Chain ก็ไอตัวนี้เป็นอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ มี Bitkub Chain ด้วยนะ ก็เราสลับลองไปสลับไป Bitkub Chain นะ Bitkub Chain อย่างเงี้ยเราก็สลับ ไปที่ Binance Smart Chain นะครับ ก็จะมีเหรียญบางเหรียญผมก็เพิ่มไว้แล้วนะฮะ คราวนี้วิธีเพิ่มเหรียญนะครับ ให้เราไปตรง import token ตัวล่างสุดนะ จิ้มเข้าไปเลยนะ แล้วก็เอา address มาวางนะครับ เดี๋ยวกลับไปเอา นี่นะครับ เป็น contract ของ MMSC นะฮะ ก็เอามาวางช่องนี้ เราต้องพิมพ์เอาเองนะครับ ชื่อ จะเด้งขึ้นมาไหม เหมือน Trust Wallet จะเด้งขึ้นมาแต่ว่า ของ MetaMask นะ MetaMask นะฮะเนี่ยเอาเด้งขึ้นมาเหมือนกันนะครับ โอเคนะฮะ กด import นะครับ เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะฮะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เราก็เอาเลขกระเป๋าตัวนี้นะครับ กดก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ นี่กดคัดลอกนะฮะ copy แล้วก็แคปหน้าจอตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ ไปรับเหรียญ WMSC นะฮะ ต่อไปนะฮะ จะไปเอา contract ของ MCASH นะครับ คัดลอกนะฮะ เดี๋ยวนะ เราคัดลอกไป สำหรับคนที่ใช้Trust Wallet ไม่ได้จริงๆนะ ให้มาใช้ตัวนี้ก็แล้วกันนะฮะ นั่นเหมือนเดิมนะฮะ อยู่หน้าหลักของเรานะ เราเลื่อนมาตรงนี้นะ import token นะ แล้วก็จิ้มก็วาง contract เข้าไปนะครับ เอามือมาแตะตรงนี้ทีหนึ่ง ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ อัตโนมัตินะครับ กด import แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ วิธีเพิ่มเหรียญนะฮะในกระเป๋า MetaMask นะครับ ตัวนี้นะฮะตัวรูปหัวสุนัขนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ Play Store กันแล้วกันนะโหลดได้ทั้ง Play Store และ iOS นะครับ MetaMask ตัวนี้นะครับ สำหรับคนที่ใช้ Trust Wallet ไม่ได้จริงๆนะครับ ลองใช้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ